สวัสดีเพื่อนสมาชิกชาว droidsans ทุกคนนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ในงาน Mobile World Congress นะครับที่กรุงบาร์เซโลนาประเทศสเปนนะครับ และในงานนี้ครับทาง Nokia ก็ได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งด้วยการเปิดตัวสมาร์ทโฟน Android ถึง 3 รุ่นด้วยกัน นั่นก็คือ Nokia 6 Nokia 5 และก็ Nokia 3 นอกจากนั้นยังมีพระเอกของงาน นั่นก็คือการกลับมาของ Nokia 3310 ด้วยครับ ทาง Nokia เองครับก็ได้ทำการเปิดตัว Nokia 6 อีกรอบหนึ่งในงานนี้ ก่อนหน้านี้ก็มีเปิดตัวและวางขายไปแล้วในประเทศจีนใช่ไหมครับแต่ว่าในเวอร์ชันนี้เนี่ยก็จะเป็น ROM Inter แล้วเป็น global version นะครับ มี Google Play ให้ใช้งานสามารถโหลดแอป Sign in Gmail ได้นั่นเองนะครับ แล้วก็อีก 2 รุ่นที่เปิดตัวมาด้วยกันก็คือ Nokia 5 นะครับที่มีขนาดหน้าจอเล็กลงมาเป็น 5.2 นิ้ว ยังใช้ชิปเป็น Snapdragon 430 นะครับ แล้วก็ RAM 2 GB หน่วยความจำ 16 GB นะครับ แล้วก็รุ่นเล็กสุดก็จะเป็น Nokia 3 นะครับ ที่ตัวนี้ก็ปรับหน้าจอลงมาเหลือ 5.0 นิ้วนะครับ คือ 5 นิ้วนั่นแหละ ตัวชิปเปลี่ยนมาใช้เป็น MediaTek นะครับ อยากให้แรมมา 2 GB แล้วก็ความจำ 16 GB เช่นกัน ซึ่งจากที่ได้ลองสัมผัสมาคร่าวๆ ก็รู้สึกว่าโอเคมันลื่นครับ ใช้งานได้สบายๆครับสำหรับคนใช้ Android อยู่แล้ว น่าจะคุ้นเคยได้ไม่ยาก ส่วนตัว Android 7.0 Nougat เองเนี่ยก็เห็นว่าทาง Nokia เลือกทำเป็น Pure Android เพราะว่าสามารถจะอัปเดตได้อย่างต่อเนื่องและรวดเร็ว ราคาของสมาร์ทโฟน Android นะครับ Nokia 3 อยู่ที่ 5,000 บาท Nokia 5 อยู่ที่ 7,000 บาท แล้วก็ Nokia 6 นั้นอยู่ที่ประมาณ 8,500 บาทครับ แต่ไฮไลท์ในงานนี้ไม่ได้มีแค่ Nokia Android 3 รุ่นนะครับ เพราะว่า Nokia 3310 ครับ ตำนานแห่งความอึดของเรากลับมาแล้วนะครับ โดยงานนี้เนี่ย Nokia ก็ได้จับเอา 310 กลับมา remake ใหม่นะครับทำออกมาเป็นหน้าตาจุ๋มจิ๋มจิ้มลิ้มตัวเครื่องเล็กลงมากมายนะครับ แต่ว่าเรื่องของสีสันและก็ดีไซน์เนี่ยยังมีความคล้ายกับเจ้า 310 รุ่นปีมะโว้อยู่นะครับ โดยที่ตัวนี้ก็มาพร้อมกับหน้าจอ QVGA ขนาด 2.4 นิ้วนะครับ อันนี้เป็นจอสีแล้วด้วยนะ ตอนนั้นเป็นจอขาวดำใช่ไหม แล้วความจำ 16 เมกะไบต์ ฟังไม่ผิดครับ 16 เมกะไบต์ไม่ใช่กิกครับ แล้วก็มีกล้อง 2 ล้านพิกเซล แบตเตอรี่ 1,200 มิลลิแอมป์สามารถใช้งานได้ยาวนานคือ standby ได้ 1 เดือน โทรคุยได้ 22 ชั่วโมง เพราะอะไร เพราะมันเป็น feature phone ครับ ไม่ได้เป็นสมาร์ทโฟนนะ เป็น feature phone อยู่ แต่ว่าปัญหาของมันก็คือเรื่องของการรับเครือข่ายที่เป็นแค่ 2G นะครับ เชื่อมต่อ GSM 900 และ 1,800 ได้เท่านั้น ส่วนราคาของ Nokia 3310 นะครับอยู่ที่ประมาณ 1,800 บาท แต่งานนี้ก็ไม่รู้นะครับว่าทาง Nokia เนี่ยเขามีแผนหรือว่าคิดอะไรกันอยู่ เพราะว่าถ้าดูตอนนี้นะครับคือ Nokia 3 5 6 ทั้ง 3 ตัวเนี่ย คือสเปคก็ธรรมดามาก แถมราคาก็บางรุ่นเนี่ยเทียบสเปคกับแบรนด์อื่นแล้ว สูงกว่าเขาด้วย ก็เลยแล้วมันจะไหวหรือเปล่า ส่วน Nokia 3310 ที่เปิดตัวออกมาอีกตัวหนึ่งก็ โอเคนะ คือในส่วนของตัวชื่อแล้วก็การกลับมาของแบรนด์ตัว 3310 นะครับที่แบบโชว์ด้วยความอึดถึกทน แต่ว่าด้วยตัวเครื่องเองมารองรับแค่ 2G เท่านั้น ซึ่งยังไม่รู้ว่าตอนที่ทาง Nokia เนี่ยกลับมาขายในไทย บ้านเราจะยังเหลือ 2G ให้ใช้เจ้า 3310 ตัวนี้อยู่หรือเปล่านะครับ